ดีเจต่าย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうんだろうな。青い風が揺れる街角。
ดีเจต่าย
てしまうんだろうな。青い影が揺れる街角。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。噂の Dreaming が忘れないで。この気持ちを伝えてしまえばいい。
ขอหนึ่งมุกได้ป่ะแบบโปงปังโปงปังสองคนอะ ถึง
เองรู้จักภาษาอังกฤษปะ
ของ เออ
อ๋อพอได้พี่ อย่าง yellow อะ สี
ไปยังไงวะ
อ๋อพี่เขาบอกสีเหลืองเหรอ เดี๋ยวผมชงให้พี่พี่พอรู้จักอังกฤษไหม พี่ได้นิดหน่อยเหรอ อ๋อ yellow แปลว่าอะไร สีเหลือง พี่ต้องพูด มึงก็พูดสีเหลืองเขาต้องพูด ผมชงผิด ตัด
เอาไปคัดคัดคัดเอามา
ยากอย่างเงี้ย ลำบากพี่ฟุ๊กอีกแล้วพูดอังกฤษได้ไหม ได้นิดหน่อยอ่ะ สีเหลือง yellow มะม่วงอะไร mango
ไหวไป
อ๋อ เฮ้ยพี่สูงแล้ว แล้วก็มีดอีโต้ใช่ไหมโอ้
โอเคเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่
มีเรื่องเล่าปะมีเรื่องเล่าปะ
มี
ไหนขอสักหนึ่งเรื่อง
ก็วันนั้นอ่ะป้าข้างบ้านผมอ่ะเขาก็ทำงานเกี่ยวกับพวกก่อสร้างตึกอย่างเงี้ย
เออ
เขาสร้างตึก20 ชั้น
เออ
เขาบอกว่าเนี่ยสักวันหนึ่งนะถ้าเขารวยเขาจะไปอยู่ชั้นแบบเขาจะแบบไปอยู่อาศัยแบบตึกสูงๆเลย
ชั้น 20 อ๋อ
วันหนึ่งเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เออ
เขาชวนเพื่อนไปอีกสองคน
เออ
ไปต่างประเทศเลยแบบแล้วไปเช่าตึกที่120อยู่
อ่า
แล้วคราวนี้แบบเขาก็แบบถูกหวยเขาเลยแบบเย็นเขาไปปาร์ตี้ไง
อ่า
กลับมาแล้วเหมือนโรงแรมอะไฟมันดับหมดแล้ว
อ่า
ก็ต้องเดินขึ้นบันไดอะไปจากชั้นหนึ่งถึงชั้น120อะ
เออ
คราวนี้มีสามคนเขาเลยตกลงว่า งั้นเล่านิทานกันคนละเรื่อง
เออ
แบบมันจะได้แบบฆ่าเวลาไง
เออ
มาเลยคนแรกเพื่อนคนแรกก็เล่าเลยเล่าไปเสร็จปุ๊บ ตัวอยู่ชั้น40แล้ว
เออ
คนที่สองก็เล่าต่อเล่าไปเสร็จปุ๊บอยู่ชั้น80แล้ว
อ่ะ
แป๊บเดียวผ่านไปอีกแป๊บนึงคนที่สามก็ไม่ยอมเล่าสักทีเขาเลยถามว่าเฮ้ยทำไมไม่เล่าวะ
40 ชั้นนะ เออ
เขาบอกว่าถ้ากูเล่าแล้วอ่ะมึงจะหนาวนะ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกเพื่อนเขาบอกทำไมอ่ะเขาบอกว่ากูลืมกุญแจไว้ชั้นล่าง กิบเลยกิบเลยกิบเลย
ถามมึงทำไมมึงก็ไม่บอกดึงกุญแจไว้ชั้นล่างไอ้เหี้ยมึงยังดึงมาเองกูถามทำไมเพื่อนเขาบอกว่าทำไม พี่บาส
เอาอะไรอีกอะ
พี่รู้ยังว่าโรคเอดส์รักษาได้แล้วนะ
รักษาไง
เขาบอกว่าต้องใช้อสุจิเพศชายเอ้ยสเปิร์มเพศชายอ่ะที่แข็งแรง
อ่า
คราวนี้โรงพยาบาลเขาก็เปิดรับแบบว่าสเปิร์มเพศชายที่แข็งแรงเลย
สเปิร์มที่แข็งแรงเออ
คนต่อแถวเพียบเลย
เออ
ผมก็แบบไปบริจาคด้วย
มันเป็นยังไงนั้น
ผมก็ไปปุ๊บอยู่มีรถขับมาด้วยความเร็วจอดอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลผู้หญิงวิ่งมาจะแซงจะแซง
เออ เออ
แล้วแบบด้วยความที่แบบเฮ้ยทำไมจะแซงอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกเฮ้ยคุณจะแซงทำไมคุณเป็นผู้หญิงอ่ะคุณมีสเปิร์มเหรอเขาบอกเขาไม่ตอบอะไรพี่ผมก็เลยว่า
เออ
คุณจะตอบผมไม่ตอบเขาบอก ได้
โอเคโอเค
ได้ได้เชียบ อ่า
ฝากกดไลค์กด subscribe Futsal NON ด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยครับ